เตนล์เป็นลูกชายคนโตของบ้าน มีน้องสาวหนึ่งคนนะคะ จบจากโรงเรียนนานาชาติที่มีค่าเทอมสูงมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A ทู เค Channel นะคะ วันนี้พิมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเตนล์ NCT นั่นเอง ที่เป็นคนไทยมากความสามารถ ได้ทั้งร้องทั้งเต้น จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ กับช่วงอัยยะเกาหลี ก่อนจะไปดูกดติดตามให้น้องพิมพ์กันนะคะ กดเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เตนล์หรือชิติพล ลี้ชัยพรกุล เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดเดือนเดียวกับพิมพ์เลยนะคะเนี่ย เป็นนักร้องหนุ่มชาวไทยคนแรกที่เปิดตัวในฐานะศิลปินของค่าย เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส
What? What the fuck?
เป็นนักร้องหนุ่มชาวไทยคนแรกที่เปิดตัวในฐานะศิลปินของค่าย เอส เอ็ม Entertainment โดยเป็นหนึ่งในสมาชิกวงบอยกรุ๊ป NCT อีกทั้งยังเป็นสมาชิกของยูนิต ntcu WayV และสุดยอดของวงบอยแบนด์เจ้าของฉายา Avenger kpop SuperM เตนล์เป็นลูกชายคนโตของบ้าน มีน้องสาวหนึ่งคนนะคะ จบจากโรงเรียนนานาชาติ Jubilee International School ที่ติดอันดับโรงเรียนนานาชาติที่มีค่าเทอมสูงมาก ตอนอยู่ไทย เตนล์สามารถสื่อสารได้สองภาษา คือไทยกับอังกฤษ แต่ปัจจุบันตั้งแต่เข้าวงการเพลงเกาหลีนะคะ เตนล์ได้ฝึกฝนทักษะภาษาเพิ่ม ตอนนี้เตนล์สามารถพูดได้ ห้า ภาษาด้วยกัน ทั้งภาษาไทย อังกฤษ เกาหลี จีน และญี่ปุ่น ซึ่งเตนล์กำลังตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ เส้นทางการเข้าสู่วงการเพลงเกาหลีของเตนล์เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบสาม โดยเตนล์ถูกคัดเลือกเข้าสู่ค่าย เอส เอ็ม Entertainment ผ่านการออดิชั่นที่ไทย ซึ่งต่อมาได้เปิดตัวครั้งแรกในฐานะของศิลปินเกาหลี ร่วมกับกลุ่มเด็กฝึกหัดของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ที่มีชื่อว่า เอส เอ็ม Rookie หลังจากนั้นในวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันสิบหก เตนล์ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกของ NCT โดยอยู่ในยูนิต ntcu พร้อมกับปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ The Seven Sense ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก เขาได้เข้าร่วมรายการนักเต้นของ Mnet Hit the Stage เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบเจ็ด เอส เอ็ม ปล่อยทีเซอร์สำหรับซิงเกิลแรกของเตนล์ผ่าน เอส เอ็ม Station Season สอง ในหัวข้อ DreamInADream เพลงที่ได้รับการปล่อยตัวใน เจ็ด เมษายน ต่อมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบแปด ได้มีการระบุว่าเตนล์เป็นหนึ่งในสมาชิกของ WayV วงบอยแบนด์ที่โปรโมทวงในประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่ โดยวงได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสิบเก้า ด้วยการปล่อยดิจิทัลอัลบั้มแรก The Vision และในวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า ก็ได้มีการประกาศว่าเตนล์จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ SuperM วงซูเปอร์กรุ๊ปจากค่าย เอส เอ็ม Entertainment โดย SuperM ได้ปล่อยอัลบั้มเดบิวต์ชุดแรกของวง SuperM ออกมาในวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันสิบเก้า
카이는 사실 그 되게 섹시함의 이제 아이콘이잖아요.
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของเตนล์ NCT เป็นยังไงกันบ้าง ที่เป็นนักร้องคนไทยอีกคนที่เก่งมากๆ ได้ทั้งภาษาทั้งร้องทั้งเต้นมาครบจริงๆเลยนะคะ และ อดใจรอที่จะฟังซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะออกมาไม่ไหวแล้วค่ะ ทางนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดกันเยอะๆนะคะ กดเลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อันยอง